สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอเจอกันเช่นเคยนะครับ กับครูอ้นในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนที่หนึ่ง การตั้งประเด็นคำถามและสมมติฐาน ในคาบเรียนที่สามครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับ การตั้งประเด็นคำถามและสมมติฐาน เป็นการฝึกให้รู้จักคิด รู้จักสังเกต รู้จักตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล ซึ่งจะนำไปสู่การตั้งสมมติฐาน หรือการคาดคะเนคำตอบอย่างมีหลักการและเหตุผลตามทฤษฎีครับ สมมติฐานคืออะไร สมมติฐานก็คือการคาดคะเนคำตอบที่อาจจะเป็นจริง ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรที่ศึกษากับคำตอบ โดยเป็นการคาดคะเนคำตอบไว้ก่อนเท่านั้นเองครับ การตั้งสมมติฐานที่ดีควรมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เป็นสมมติฐานที่เข้าใจง่าย มักนิยมใช้วลีหรือประโยคสั้นๆ สอง เป็นสมมติฐานที่แนะลู่ทางที่จะตรวจสอบได้ สาม เป็นสมมติฐานที่ตรวจได้โดยการทดลอง สี่ เป็นสมมติฐานที่สอดคล้องและอยู่ในขอบเขตข้อเท็จจริงที่ได้จากการสังเกต และสัมพันธ์กับปัญหาที่ตั้งไว้ และ ห้า ใช้ภาษาที่ง่ายๆ มีความหมายชัดเจนครับเรามาดูตัวแปรต้นกันนะครับ สิ่งที่เป็นเหตุทำให้เกิดผลต่างๆ หรือสิ่งที่ต้องการทดลองว่าเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดผล เช่นนั้นจริงหรือไม่ นี่คือตัวแปรต้นครับ ตัวแปรตาม คือสิ่งที่เป็นผลเนื่องมาจากตัวแปรต้น เมื่อตัวแปรต้นหรือสิ่งที่เป็นสาเหตุเปลี่ยนไป ตัวแปรตามหรือสิ่งที่เป็นผลจะแปรตามไปด้วยครับ ตัวแปรควบคุม คือสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวแปรต้น ที่จะต้องควบคุมให้เหมือนกัน มิฉะนั้นอาจทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อนได้ครับ การตั้งคำถามและสมมติฐานนะครับ เราจะสังเกตจากรูปภาพและตั้งคำถามนะครับ อย่างเช่นรูปภาพนี้ เราจะตั้งคำถามว่า มูลสัตว์ส่งกลิ่นเหม็น มีวิธีดับกลิ่นอย่างไร เมื่อเราตั้งคำถามแล้ว เรามาดูภาพที่สองนะครับ เพื่อที่จะตั้งสมมุติฐาน ในภาพนี้เราจะตั้งสมมุติฐานว่า ใช้น้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ราด จะทำให้กลิ่นเหม็นลดลง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทราบเกี่ยวกับภาพหรือสิ่งที่นักเรียนสังเกต ถ้านักเรียนไม่ทราบนักเรียนสามารถค้นคว้าได้นะครับ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับรูปภาพนั้นก่อน ก่อนที่จะตั้งสมมติฐานครับตัวอย่างที่สองนะครับ เราจะตั้งคำถามว่า พืชสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างไร ส่วนสมมุติฐานนะครับ พืชแต่ละชนิดมีวิธีการขยายพันธุ์แตกต่างกัน บางชนิดใช้วิธีการเพาะเมล็ด บางชนิดใช้วิธีการแยกหน่อเป็นต้นครับตัวอย่างที่สามนะครับ อย่างเช่นภาพนี้เราจะตั้งคำถามว่า การใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นพืชผัก จะมีโทษอย่างไร เราก็สามารถตั้งสมมติฐานได้ว่า ผู้ที่บริโภคผักที่มีสารพิษ จะส่งผลเสียต่อร่างกายนั่นเองครับเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้าที่สี่นะครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพนะครับ แล้วก็ตั้งคำถามและสมมติฐานตามภาพครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อส่งงานนะครับ นี่เป็น คิว อาร์ Code ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยด้วยนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ